สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ เราพบกันทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสองทุ่ม สำหรับคืนวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีนัดกันในหัวข้อ จัดการกับความรู้สึกสูญเสีย ซึ่งเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นในช่วงของการ แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างที่เรา รับทราบกันดีนะครับว่าเมื่อมีการ แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสมากขึ้นผู้ติดเชื้อมากขึ้น ในสถานการณ์ที่การได้รับวัคซีนยังไม่ทั่วถึง ก็จะมี ผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นไปล้นโรงพยาบาล แล้วก็จะมีผู้เสียชีวิต ซึ่งส่วนใหญ่ คนที่ป่วยและคนที่เสียชีวิตก็คือผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยง อาจจะเป็นอายุ อาจจะเป็นการมีโรคประจำตัวหรือที่เรามีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นก็คือการตั้งครรภ์ก็กลายเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ผมได้รับคำขอจากสมาชิกเพจท่านหนึ่งซึ่งสูญเสียคุณพ่อไปนะครับ เอ่อผมพยายามจะ ทำความเข้าใจกับเรื่องราวของเธอสักเล็กน้อย ก่อนที่จะ หยิบเอาเรื่องนี้มาคุยกันนะครับซึ่งใน สิ่งที่เธอเล่ามาก็คือที่จริงแล้วพ่อของเธอไม่ได้เสียชีวิตจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับมีโรคประจำตัวอยู่เดิม แล้วก็มีอาการป่วย จากการติดเชื้อที่ปอดที่ไม่ใช่เรื่องไวรัสโควิด แต่สถานการณ์โควิดเนี่ยมีความพิเศษหลายเรื่อง หนึ่งในนั้นก็คือทำให้ผู้ป่วยโรคอื่น ที่ปกติอาจจะเข้าโรงพยาบาล ได้ง่าย ไม่มีเตียงนะครับทำให้การ รักษาเนี่ยมีความยุ่งยากมากกว่าปกติ ดังนั้นเธอก็แจ้งมาว่าเธอรู้สึกแย่นะครับเธอไม่ได้เล่ารายละเอียดมากไปกว่านี้ ผมจึงคิดว่า สถานการณ์ปัจจุบันซึ่งเรามีคนเสียชีวิตไต่ไปที่ วันละสามร้อยคนซึ่งอันนี้เสียชีวิตแต่เฉพาะที่นับได้กรณีของไวรัสโควิดนะครับ นักวิชาการเชื่อว่า น่าจะมี การเสียชีวิตจากโควิดที่ไม่ได้นับ เพราะว่ามาไม่ถึงระบบบริการนะครับแต่มากน้อยแค่ไหนไม่รู้เลยนะครับ ในสมัยที่โควิดในประเทศอังกฤษระบาดหนักๆเนี่ย ช่วงนั้นเขาพบว่าข้อมูลการเสียชีวิต หายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้ก็เพราะว่า ช่วงนั้นเขาให้รักษาตัวที่บ้าน ระบบที่อังกฤษในช่วงนั้นปั่นป่วนโกลาหล ในความเห็นผมหนักกว่าของบ้านเราในช่วงที่เขาวิกฤตจริงๆนะครับ นั้นตัวเลขมันก็ต่ำกว่าความเป็นจริงเนื่องจากมีการเสียชีวิตที่บ้านหรือแม้แต่ในถนนบนถนนก็มีเกิดขึ้นในประเทศอังกฤษนะครับ อันนี้ก็ทำให้ตัวเลขการเสียชีวิตก็จะมีทั้งที่เป็นโควิด ที่นับได้ว่าป่วยโควิดกับที่ไม่ได้นับแต่ป่วยเป็นโควิด จากนั้นก็ยังมีผู้เสียชีวิตที่เกิดจาก ผู้ป่วยโรคอื่น ที่เข้าถึงบริการการรักษาได้ยากขึ้น นะครับ อย่างโรงพยาบาลในละแวกบ้านผม ผมถามเพื่อนๆรุ่นน้องรุ่นพี่ เตียงเต็มนะครับ เวลามีใครป่วยขึ้นมาทีหนึ่งช่วงนี้จะลำบากนะครับ นั้นสมาชิกท่านนี้ก็เสียสูญเสียคุณพ่อไปนะครับ เราบอกไม่ได้ว่าถ้าโรงพยาบาลไม่ได้เต็มคุณพ่อเธอจะเสียชีวิตไหมนะครับ แต่เธอรู้แต่ว่ามันมีความยุ่งยากในการพาเข้าหา แพทย์ในการ ต้องเจอกับว่าโรงพยาบาลปิดแผนก ไม่ได้รับผู้ป่วย ดังนั้นก็เป็นความยากในการเข้าถึงบริการที่รวดเร็วนะครับ ผมจึงอยากจะหยิบเอาหัวข้อนี้มา เป็นการ ทวนกันถึงวิธีการที่เราจะจัดการกับความรู้สึกสูญเสีย เพราะเชื่อว่าในช่วงเวลานี้ จะมีคนที่ต้องประสบเหตุกับความสูญเสียมากขึ้น กว่าปกตินะครับ ซึ่งในความสูญเสียนี้เนี่ยที่จริงแล้วมันไม่ใช่แค่เฉพาะ ความสูญเสีย ทางด้านสุขภาพเท่านั้นนะครับ มันยังมีความสูญเสียอีกหลายอย่างทีเดียวนะครับ โดยผมอยากจะเริ่มต้นที่พูดถึงการความพิเศษของการสูญเสียชีวิตในวิกฤตโควิดมีอะไรบ้างก่อนนะครับ ซึ่งลักษณะพิเศษเหล่านี้เนี่ย จะทำให้การฟื้นตัวจากความรู้สึกสูญเสียเนี่ย มันทำได้ยากขึ้น มันเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับ เหมือนอย่างกรณีของสมาชิกเพจท่านนี้ที่คุณพ่อป่วยมานานละ นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เราก็ตระหนักว่าการที่หาเตียงรักษาได้ยาก ก็มีส่วนทำให้การดูแลช่วยเหลือเป็นไปติดขัด มันมีความว้าวุ่น มันมีความวุ่นวายกับการหาความช่วยเหลือนะครับ ซึ่งมีความร้อนใจ มีความเครียดและกดดันเวลาที่ คนที่เรารักเนี่ยป่วยแล้วเราหาที่รักษาไม่ได้นะครับ นอกจากนี้ในสถานการณ์โควิดก็ยังมีลักษณะเฉพาะอีกนะครับ เช่น เอ่ออาจจะเป็นการที่ผู้ติดเชื้ออายุน้อยเป็นลูกหลานในบ้าน ซึ่งติดเชื้อจากการไปทำกิจกรรมนอกบ้าน การทำงาน การเข้ากิจกรรมสังคม ก่อนที่จะมีล็อกดาวน์ หรือแม้แต่ล็อกดาวน์แล้วบางคนก็ยังไปมีกิจกรรมทางสังคมนะครับ อันนี้ก็มีคนอายุน้อย ติดเชื้อแล้วนำเชื้อมาเข้าบ้าน พอนำเชื้อเข้าบ้าน คนที่จะเสียชีวิตก็คือผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว อันนี้เป็นลักษณะเฉพาะตัวอันแรก เพราะถ้าลองคิดถึงใจของคนที่เป็นลูกที่นำเชื้อเข้ามาในบ้าน และทำให้พ่อแม่ตัวเองเสีย มันก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่งนะครับ อีกความพิเศษหนึ่งก็คือ หลายครั้งที่เราจะได้ข่าวว่า เวลาที่มีการติดเชื้อกันในบ้านเนี่ย ก็จะมีการป่วยและเสียชีวิตพร้อมกันหลายคนนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเวลาที่เราเสียชีวิตเรามีคนรักเสียชีวิตเนี่ย เวลาที่เราเสียไปทีละคนแล้วก็ทิ้งช่วงทีละคนแล้วก็ทิ้งช่วงเนี่ย มันเหมือนมันมีเวลาทำใจเนี่ยนะครับแต่เวลาที่บ้านบ้านหนึ่งเสียชีวิตพร้อมกันเนี่ย มันทำให้เกิดช่องว่างใน กิจวัตรหรือการดำเนินชีวิตของคนที่ยังอยู่เหลือต่อเนี่ยนะครับ ไม่ต้องนับว่าคนที่ยังมีชีวิตอยู่ต่ออาจจะมีอาการของลองโควิด คือยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ซึ่งเป็นลักษณะของการติดเชื้อไวรัสบางตัวรวมถึงโควิด สิบเก้า ที่มีอาการไม่ฟื้นตัวทางร่างกาย หรือมีปัญหาสภาวะจิตใจ ผสมเข้าไปด้วยอันนี้ก็เป็นลักษณะเฉพาะตัว ที่สองนะครับลักษณะเฉพาะตัวที่สามก็คือการที่ป่วยหลายคนเนี่ยหลายครั้งก็เกิดการต้องแยกกันรักษานะครับซึ่งสถานการณ์เช่นนี้ผมได้ยินอยู่ในช่วงแรกนะครับช่วงนี้ยังไม่แน่ใจว่ายังดำเนินอยู่ไหมนะครับ ที่แน่ๆมันต้องแยกตามระดับความเจ็บป่วยที่รุนแรงหรือไม่รุนแรง แล้วก็ต้องดูจากสภาพเตียงว่าที่ไหนมีเตียงไม่มีเตียงนะครับ นั้นแม้ว่าระบบอาจจะพยายามให้คนที่อยู่ในบ้านเดียวกันได้อยู่ในที่เดียวกันเนี่ยแต่มันต้องจัดตามระดับความป่วยที่รุนแรงนะครับนั้นเวลาที่เราป่วยแล้วเราแยกกันรักษาแล้วก็มีผู้เสียชีวิต ในกลุ่มที่ป่วยแต่ว่าอยู่กันคนละที่เนี่ยนะครับกระบวนการตรงนี้ก็ทำให้โอกาสในการ ในภาษาไทยเรียกว่าไปดูใจก่อนจะเสียเนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ไม่ต้องนับว่าในความเป็นจริงของการเจ็บป่วยด้วยโรค การติดเชื้อของไวรัสโควิดเนี่ยเป็นการป่วยที่เราไปเยี่ยมไม่ได้นะครับพอไปเยี่ยมไม่ได้ก็เกิดความรู้สึก ถึงความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยที่ต้องเสียชีวิตจากไปด้วยความโดดเดี่ยวนะครับแล้วเรายังอาจจะตระหนักด้วยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่อยู่โดยไม่เคยรู้ตัว หายใจลำบาก อยู่ในเตียงที่ ไม่มีความสะดวกสบายเนี่ยนะครับดังนั้นมันเป็นการเสียชีวิตที่มีลักษณะช็อกความรู้สึกอยู่ไม่ต้องนับว่าเราไม่มีโอกาสร่ำลานะครับ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่มีปากเสียงกันก่อนหน้านั้นได้ในบางบ้านเช่นมีการโกรธกันทะเลาะกันด้วยความเห็นทางการเมืองที่ต่างกัน นะครับหรือมีการออกนอกบ้านแล้วพยายามเตือนว่าอย่าออกนอกบ้านนะครับ รวมถึงบางบ้านพ่อแม่เป็นคนออกนอกบ้านเองแล้วก็ไปเสี่ยงกับการรับเชื้อนะครับเวลาเช่นนี้มันก็ทำให้เวลาเกิดการสูญเสียจริงๆเนี่ยมันมีความติดค้างอยู่ข้างในใจจากการที่มีการโกรธกันทะเลาะกันนะครับซึ่งผมเคยมีโอกาสคุยกับลูกที่เพิ่งทะเลาะกันกับแม่ในวันนั้นและแม่เสียชีวิตในวันนั้นนะครับก็ เก็บเป็นความรู้สึกผิดที่ค้างใจอยู่ การสูญเสียในช่วง ระบาดของไวรัสยังมีความพิเศษอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นการสูญเสียในท่ามกลางสภาพปัญหาต่างๆที่รุมเร้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจการเงินปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งสร้างความ ลำบากใจความเครียดให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ดังนั้นกรณีของที่ สมาชิกท่านนี้ที่เล่าให้ฟังถึง คุณพ่อที่ป่วยและเสียชีวิตเนี่ยมันก็เป็นการเสียชีวิตอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์ของโควิดระบาด ที่มีวิกฤตหลายเรื่องนะครับแล้วก็มีปัญหาในการเข้าถึงบริการครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นลักษณะพิเศษที่ทำให้การจัดการความสูญเสียนี้มีประเด็นที่ควรจะพิจารณาในการช่วยเหลือเนี่ยนะครับซึ่งผมอยากจะลองถอยไปนิดนึงในการพูดถึงว่า ให้คำว่าการสูญเสียเนี่ยมัน มันหมายถึงอะไรและจบลงแล้วมันควรจะจบยังไงถึงจะเป็นการจบที่ดีเนี่ยนะครับ การสูญเสียนี่มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะการสูญเสียคนรักนะครับแต่มันอาจจะหมายถึงการสูญสูญเสียสิ่งของอันเป็นที่รักก็ได้ สูญเสียความฝันความหวังที่เราเคยมีมาก่อนหน้านั้นแต่ไม่สมหวัง สูญเสียความศรัทธา สูญเสียสัตว์เลี้ยงแม้แต่การที่ลูกแต่งงานและย้ายบ้านออกไป หรือเพื่อนสนิทที่อยู่กันมานาน ย้ายไปอยู่ที่อื่นห่างไกลเนี่ยสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นการสูญเสียทั้งนั้นนะครับการที่เราย้ายงานออกจากงานอยู่ในวัยเกษียณก็เป็นความสูญเสียนะครับนั้นธรรมชาติของชีวิตเราเนี่ย สิ่งต่างๆมันไม่มีอะไรคงอยู่นะครับ การสูญเสีย ทั้งสิ่งของคนรักสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจ การจ้างงานความฝันและความสุขก็เลยจริงๆมันเป็นส่วนที่เป็นปกติธรรมดาของชีวิต แต่ว่า เราเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีโอกาสได้มองถึงความเป็นจริงในแง่นี้นะครับที่ว่าชีวิตมันจะดำเนินไปในแบบตามปัจจัยของมัน มันไม่เกี่ยวว่าเราอยากให้เป็นยังไง มันจะเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นของมันเนี่ยนะครับคือโลกเนี่ยไม่ดำเนินไปในแบบที่เราอยากให้เป็น นั้นเมื่อการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้น เราก็ต้องมีการพลัดพรากและสูญเสียนะครับเราเลือกไม่ได้ว่าจะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นเมื่อไหร่และเกิดอย่างไรในรายละเอียดนะครับ แต่เราอาจจะเรียนรู้ที่จะ มีวิธีการจัดการหรือตอบสนอง ต่อความรู้สึกต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในรูปแบบที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นแล้วก็เติบโตได้เนี่ยนะครับแน่นอนในช่วงแรกยังไม่ต้องรีบเข้าใจนะครับในช่วงแรกให้จัดการใจให้เผชิญกับความสูญเสียก่อน แต่มันมีธรรมชาติข้อหนึ่งของความสูญเสียในชีวิตมนุษย์ ก็คือทุกๆความสูญเสียเนี่ย คนมักจะไม่ต้องการนะครับ ถ้าเป็นความสูญเสียที่เราคาดการไว้ล่วงหน้า เช่นญาติของเราป่วยนานนะครับคุณพ่อคุณแม่ป่วยมานานแล้วเราก็เห็นดีอยู่ว่าท่านก็มีความทุกข์ทรมานกรณีนั้นความสูญเสียจะเป็นที่ทำใจยอมรับได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นการสูญเสียชีวิตของลูกของเราพ่อแม่ยังอายุไม่มากแต่ลูกต้องมาจากไปเนี่ยอันนี้จะทำใจได้ยากขึ้นเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิด ไม่ได้ ทำใจไว้ล่วงหน้านะครับ นี่ถ้าเราจะจัดการกับความสูญเสียให้ดีเนี่ย จบลงแล้วเราควรจะไปยืนอยู่ในสภาวะเช่นใดเนี่ยนะครับเพราะก่อนหน้านี้ชีวิตของเราดำเนินไปโดยมีคนคนนั้นอยู่ด้วยกับเราในบ้าน หรือไม่ได้อยู่บ้านก็ยังใกล้ชิดกันนะครับ เช่นกรณีที่เสียคุณพ่อไปและก่อนหน้านี้อยู่กับคุณพ่อ เราอยากให้จบกระบวนการนี้แล้วผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะครับเราอาจจะคิดถึงสามสิ่ง ที่ควรจะเกิดขึ้นเมื่อเราจัดการกับความสูญเสียได้คลี่คลายนะครับ หนึ่งก็คือเราจะจดจำสิ่งดีๆและความรักที่มีต่อกัน มากกว่าที่จะอยู่และจดจำกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากความสูญเสียนั้น พูดง่ายๆว่าถึงจุดหนึ่งเมื่อเราปรับใจได้ความเจ็บปวดจะคลี่คลายลงแต่เรายังจดจำคนคนนั้นได้ จดจำถึงสิ่งดีๆแล้วก็ความรักที่มีต่อกันนะครับ สองก็คือเราจะมีความพร้อมในการยอมรับความเป็นจริง ของความสูญเสียที่เกิดขึ้นแล้ว และสามารถที่จะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆที่ตามมาพร้อมปรับตัวได้กับการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับเช่นกรณีที่ถ้าคุณพ่อเสียชีวิตไป เราก็ในกรณีข้อสองก็คือเรายอมรับว่าท่านจากไปนะครับ แล้วเรามีชีวิตอยู่โดยไม่มีท่าน นั้นการที่พ่อไม่อยู่เนี่ย เรามีชีวิตโดยไม่มีเขาเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ได้หลายอย่างขึ้นอยู่กับว่าแต่เดิมเนี่ยคุณพ่อมีบทบาทอะไรในชีวิตของเรานะครับถ้าคุณสูญเสียคุณแม่คุณพ่อไปก็ขึ้นอยู่กับว่าเดิมเนี่ย ทั้งสองท่านมีบทบาทอะไรในชีวิตของเรานะครับ ถ้าเราอยู่กับพ่อแม่ โดยที่เราเป็นโสด และเราก็ดูแลท่าน เวลาที่เราสูญเสียพ่อแม่ไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องอยู่เองตามลำพัง ตัวนี้ก็แปลว่าเราจะต้อง พัฒนาความสามารถที่จะอยู่ได้โดยไม่มีคนสองคนนั้นอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่จะตามมานะครับถ้าคนรักที่เราเสียไปเนี่ยเป็นคนที่เป็นแหล่งรายได้ ทำให้ชีวิตมีความมั่นคงแต่ในวันนี้ไม่มีเขาแล้วก็แปลว่าความมั่นคงที่มีอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งความมั่นคงในความเป็นอยู่และการเงินถ้าเขาเป็นคนสร้างรายได้ให้แล้ววันหนึ่งเขาเสียชีวิตไปเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้คนที่อยู่เบื้องหลังมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตอยู่ ความยากลำบากและความทุกข์ ในการดำเนินชีวิตที่เป็นความเป็นจริงในปัจจุบัน หลังจากที่คนรักสูญเสียไปเนี่ย ก็จะทำให้การคลี่คลายของความรู้สึกสูญเสียนั้นเป็นไปได้ยากขึ้นเพราะมันจะมีสิ่งเตือนใจถึงความสุขความสบายที่มีมากกว่าในตอนที่มีเขาอยู่ด้วยนะครับ แต่ถ้าก่อนหน้านั้นเรามีชีวิตอยู่ได้โดยตัวเราเอง เรามีความสุขเรามีวิถีชีวิตเรามีงานมีครอบครัวมีลูกต้องดูแลยกตัวอย่างนะครับเวลาที่เราสูญเสียพ่อแม่ไปเนี่ย มันเหมือนกับเราขาดบางส่วนในชีวิตไป แต่เรายังมีอีกหลายส่วนที่เราต้องดูแลและเราต้องเดินหน้าต่อนี่นะครับกรณีแบบนี้การยอมรับและการเดินหน้าต่อก็จะเป็นไปได้ง่ายขึ้นอันนี้คือข้อที่สองที่ควรจะเกิดขึ้นก็คือเรายอมรับความสูญเสียและเราอยู่กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้โดยเราจัดการชีวิตได้ลงตัวตามเวลาเนี่ยนะครับ สามนะครับก็คือเรากลับมามีความสามารถที่มีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายคนเวลาที่สูญเสียคนรักไปเนี่ย จะ ห้ามตัวเองไม่ให้มีความสุขเพราะรู้สึกว่าถ้าเรา เราควรจะเศร้าสิเราไม่ควรจะมีความสุขนะครับแต่เราไม่สามารถคงความเศร้าได้ตลอดเวลานะครับเพราะชีวิตยังต้องเดินต่อไปดังนั้นถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ที่จะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้หลังจากที่เรา ยังคงจดจำเขาได้ ยอมรับความสูญเสียที่เกิดขึ้น แล้วปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลง ความสุขก็ค่อยๆค่อยๆ เดินกลับเข้ามาในชีวิตเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้แปลว่าต้องเรียงลำดับเหมือนหนึ่ง สอง สามนะครับแต่มันเป็นสามสิ่งที่เราอาจจะใช้เป็นเป้าหมายปลายทางในการเดินทาง ซึ่ง ระยะเวลาของการเดินทางจากจุดที่เราสูญเสียไปถึงจุดที่เราจะปรับตัวได้ทั้งสามประเด็นเนี่ย มันช้าเร็วต่างกันในแต่ละคน และเป็นเรื่องยากมากที่เราจะตัดสินว่านานแค่ไหนถึงผิดปกตินะครับ ยกตัวอย่างถ้าเราผูกพันมาก อยู่กันเป็นสามีภรรยากันมานาน สี่ถึงห้าสิบ ปี ช่วงท้ายของชีวิต ยี่สิบสาม ปี ยี่สิบ สามสิบ ปีหลังอยู่ด้วยกันสองคนมีความสุขกันด้วยดีนะครับแล้ววันหนึ่งเขาจากไปเนี่ยอันนี้ มันจะมีหลายสิ่งเกิดขึ้นมากในความทรงจำแล้วก็การมีชีวิตอยู่ที่โดดเดี่ยวแล้วไม่มีเขาแล้วเนี่ยมันทำให้การปรับตัวเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับฉะนั้นมันมีตัวแปรที่ทำให้เราจะเดินต่อเนี่ยยากง่ายต่างกันแต่ไม่ว่าจะยากจะง่ายนะครับชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไป เรายังคงจะต้องเก็บเอาความทรงจำต่างๆติดตัวเราไปด้วยนะครับทำไมถึงต้องเก็บเพราะว่า สมองไม่ทิ้งความทรงจำที่เต็มไปด้วยความรู้สึกครับ ในการ เรียนรู้ในกระบวนการนี้เนี่ย คนเราก็จะเข้าใจชีวิตมากขึ้นเติบโตขึ้นนะครับซึ่งสิ่งที่เป็นโจทย์ใหญ่ที่จะทำให้เขาเรียนรู้และเติบโตก็คือความสามารถในการเปิดใจรับรู้ความทุกข์ที่เป็นสิ่งพื้นฐานของชีวิตมนุษย์เราเนี่ยนะครับซึ่งการเปิดใจยอมรับเนี่ยก็คือหัวใจสำคัญของการเยียวยาตัวเองหรือการจัดการกับความรู้สึกสูญเสียนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดถึงปฏิกิริยาทางใจ เวลาที่มนุษย์เจอเหตุสูญเสียว่า เรามีแนวโน้มจะไม่อยากยอมรับความจริงนั้น บางครั้งเรารู้สึกเหมือนมันจริงหรือเปล่ามันเหมือนฝันมันไม่ใช่นานี่นะครับ อันนี้คือปฏิกิริยาแรกที่เจอบ่อยบางครั้งเราช็อกแล้วเหมือนกับมันไม่เป็นจริงนี่นะครับ แล้วก็ไม่อยากให้เป็นจริงด้วยจากนั้นเราก็จะมีปฏิกิริยาทางอารมณ์ทั้งโกรธตัวเองโกรธคนที่จากไปโกรธคนอื่นที่เกี่ยวข้องบางครั้งก็โกรธอะไรได้หลายโกรธเลยนะครับกับความเสียใจเนี่ยสลับกัน แล้วก็มีขบวนการพยายามจะต่อรองนะครับบางทีขอพรบางทีไป เอ่อเรียกว่าอะไรไปบนบานศาลกล่าวนะครับ บางทียังบอกว่าขอให้ชาติหน้าเกิดมามาเป็นพ่อเป็นลูกกันต่อนี่นะครับอันนี้คือกระบวนการภายในใจก่อนที่จะไปถึงจุดที่จะยอมรับ ความจริงของการสูญเสียนั้น ซึ่งปฏิกิริยาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นตัวบอกว่ามนุษย์ไม่ค่อยอยากยอมรับความจริงที่ตัวเองไม่ชอบนะครับแต่ไม่ช้าก็เร็วเมื่อเราอยู่กับความจริง ไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราก็จำเป็นต้องยอมรับความจริงที่เราไม่ชอบนั้นนะครับ เรามี ปัจจัยอะไรที่ทำให้เราคลี่คลายได้เร็วหรือช้าและเราจะทำยังไงให้เราสามารถเดินหน้าต่อในชีวิตและสามารถยอมรับความจริงที่เจ็บปวดนี้ได้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่า แต่ละกรณีเนี่ยมันจะใช้เวลามากน้อยต่างกันผูกพันมากก็มักจะทำใจได้ยากยกเว้นเตรียมใจไว้แล้วนะครับ พ่อแม่สูญเสียลูกมักจะทำใจได้ยากกว่าลูกสูญเสียพ่อแม่นะครับ หากมีปัญหาความสัมพันธ์ทะเลาะเบาะแว้งกันหากเคยคิดแช่งในใจเวลาเขาจากไปเราก็อาจจะรู้สึกผิดนะครับฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้ก็จะมีผล สิ่งหนึ่งที่คนที่กำลังสูญเสียจะรู้สึกสับสนก็คือ เวลาที่เขาคิดถึงคนที่เขาจากไปแล้วนี่นะครับมันช่วงแรกมันจะเจ็บปวด นะครับต่อมาเมื่อความรู้สึกของเขาดีขึ้นความเจ็บปวดลดลงเนี่ยบางครั้งเขาจะกลัวว่าเขาจะลืมคนคนนั้นนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ลืมนะครับมันไม่จำเป็นที่ต้องเก็บความเจ็บปวดไว้ ผมเคยคุยกับคุณแม่ท่านหนึ่งที่เสียลูกไปหลายปีนะครับเขาก็ดีขึ้นตามเวลา แต่ทุกครั้งที่คิดถึงก็ยังเจ็บปวดอยู่ นะครับเพียงแต่ระยะเวลาของการฟื้นตัวเนี่ยมันสั้นลงสั้นลงนะครับ บางคนก็จะมีความรู้สึกผิดนะครับซึ่งความรู้สึกผิดเนี่ยจะเป็นตัวขวางการฟื้นตัวที่ เรียกได้ว่าในวงการจิตเวชเนี่ยนะครับจะถือว่าความรู้สึกผิดที่เข้มข้นถือเป็นอาการ ความรู้สึกสูญเสียที่ผิดปกตินะเพราะอะไรเพราะว่าความรู้สึกผิดจะเกิดจากการตัดสินตัวเองต่อว่าตัวเองเช่นเราอาจจะต่อว่าว่าวันนั้นเราไม่ควรทำอย่างนั้น เราไม่ควรทำเช่นนี้เราไม่ควรตัดสินใจแบบนั้นซึ่งเราเชื่อว่าเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้คนรักของเราจากไปเนี่ยนะครับความรู้สึกผิดนี้ก็จะกัดกร่อนจิตใจนะครับนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ในความสูญเสียนั้นมีความรู้สึกผิดเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องจัดการกับความรู้สึกผิดเพื่อให้เขายอมรับ ถ้าจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างก็ต้องเดินไปถึงจุดที่เขายอมรับว่า เขาไม่สามารถที่จะทำดีได้ทุกอย่างแล้วก็อาจจะต้อง ให้อภัยตัวเองถึงจะเดินหน้าต่อในเรื่องความรู้สึกได้ หรือถ้าความเจ็บปวดมีมากแล้วก็กลัวว่าเขาจะลืมคนที่เขารักเนี่ย ตัวนี้ก็ต้องทำให้เขาเข้าใจว่าการที่เขาเจ็บปวดน้อยลงตามเวลาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเขาจะลืมคนรักของเขาไปนะครับ นั้นเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะยอมรับความจริงนะครับเอ่อหลักการพื้นฐานในเรื่องนี้ก็คือ ธรรมชาติของการจัดการอารมณ์ ซึ่งหลักการของการจัดการอารมณ์ก็คือ เมื่ออารมณ์เกิดขึ้นจากการมีเหตุการณ์มากระตุ้น กรณีนี้คือความสูญเสียนะครับ ใจของเราเนี่ยที่เจ็บปวดเสียใจ ไม่อยากยอมยอมรับความจริงแล้วก็ต่อรองเนี่ยนะครับ วิธีเดียวที่ดีที่สุดก็คือเราเราเปิดรับความรู้สึกอย่างที่มันเป็นนะครับ เฉพาะคำว่าเปิดรับความรู้สึกอย่างที่มันเป็นเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่บางคนทำไม่ได้เนี่ยนะครับเหมือนกับเวลาที่เรา เสียใจแล้วเราไม่อยากรู้สึกเสียใจเพราะมันบีบคั้นจิตใจเราจะเบี่ยงเบนไปหาอะไรทำเราจะกลบเราจะ ไม่ยอมรับความรู้สึกนั้น แต่การเยียวยาที่ดีที่สุดก็คือความสามารถที่จะอยู่กับความรู้สึกนั้นให้มันมีระลอกวิ่งเคลื่อนผ่านเข้ามาในตัวและในใจของเราเนี่ยนะครับ แล้วมันจะเห็นถึงธรรมชาติที่ว่าอารมณ์ทุกชนิดผ่านมาและจะผ่านไปนะครับมันมาเป็นระลอกเหมือนเป็นคลื่นนะครับเดี๋ยวก็เพิ่มขึ้นเดี๋ยวก็ลดลงเวลามีเหตุกระตุ้นอะไรที่ชวนคิดถึงมันก็จะเพิ่มกำลังมากขึ้น เวลาเราอยู่กับมันสักพักมันก็จะลงนะอันนี้เป็นธรรมชาติของอารมณ์ นั้นการจะอยู่กับอารมณ์โดยไม่ต่อสู้ขัดขืนเนี่ย แม้จะเจ็บปวด โดยเฉพาะยิ่งผูกพันก็ยิ่งเจ็บปวดเนี่ยตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้อง ฝึกที่จะอยู่กับมัน เราจะอยู่กับมันได้ไงก็คือเราจะต้องสามารถที่จะ ถอยความรู้สึกมันได้นิดหนึ่งเพื่อคงสภาพการรับรู้อารมณ์นะครับการถอยสภาพนี้เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบไปสำหรับคนที่เคยปฏิบัติธรรมมาก็อาจจะหมายถึงการรู้ลมหายใจ การรู้ความรู้สึกในร่างกายเนี่ยนะครับ สำหรับคนที่เคยฝึกไทเก๊กโยคะชิกงก็อาจจะหมายถึงการวางความรู้สึกไว้ในกายและรับรู้ความรู้สึกที่มันบีบคั้นผ่านเข้ามาและผ่านออกไปนะครับกระบวนการตรงนี้เหมือนตอนที่น้ำจะท่วมเมืองไทยจริงๆน้ำท่วมเมืองไทยนะครับแล้วก็มีการไปกั้นเขื่อนปรากฏว่าน้ำไม่ไหล พอกั้นน้ำกั้นนะไปกั้นไม่ให้น้ำไหลมันก็ค้างอยู่กับยิ่งเป็นปัญหานะครับตอนหลังเราก็ต้องรู้ว่ามันต้องปล่อยนะอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับคือเราต้องปล่อยให้อารมณ์ไหลผ่านโดยเรารับรู้ความเจ็บปวด แล้วก็ ยอมรับมันนะครับจากนั้นในกระบวนการนี้ที่จะคลี่คลายได้ดีก็คือเราจำเป็นที่จะต้องมีความ ปรารถนาดี เข้าใจ เมตตาและอยากให้ตัวเองพ้นทุกข์ นะครับอันนี้คือการปฏิบัติกับตัวเราคือเราต้องดูแลตัวเองคู่กันไป ถ้าเราเคยหรือมี ความคิดต่อว่าตัวเองหรือตัดสินตัวเองเนี่ยขอให้ตระหนักว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แล้วขอให้เรา ยอมรับในความผิดพลาดบางอย่างซึ่งเราอาจจะคาดไม่ถึงนะครับแต่ให้มีเมตตาและกรุณาต่อตัวเองเมตตาคืออยากให้ตัวเองมีความสุขซึ่งในที่นี้อาจจะหมายถึงความสุขสงบก่อนก็ได้นะครับไม่ใช่สุขสนุกนะครับ สุขสนุกต้องเป็นช่วงหลังหลังจากนี้สักระยะแต่เรายังอยากให้ตัวเองพ้นทุกข์ก็คือเราเราอยากให้ความทุกข์นี้มันผ่านมาและผ่านไปได้ซึ่งเราจะทำได้ดีขึ้นเมื่อเรา เข้าใจเห็นใจและเมตตาตัวเองและให้อภัยตัวเองได้ ในวงเล็บถ้าเคยทำอะไรบางอย่างที่ไม่เหมาะสม นะครับต่อบุคคลที่เสียไปเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องปฏิบัติกับตัวเองปฏิบัติกับอารมณ์ด้วยการปล่อยเปิดพื้นที่ให้มันไหลมานะครับปฏิบัติกับตัวเองด้วยการมีเมตตาตัวเองนะครับคราวนี้มันมี สองอย่างที่ยังเกิดขึ้นได้ที่จะช่วยเราเติบโตก็คือ เวลาที่คนเราสูญเสียและเจ็บปวดเนี่ย บางครั้งเราจะรู้สึกเหมือน มันเหมือนเราอยู่ในโลกเพียงลำพังเหมือนประสบการณ์ของเรามันเป็นความโดดเดี่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตอนนี้เราเป็น คนที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวหลังจากที่พ่อหรือแม่ที่เราดูแลจากไป หรือเรา มีพ่อและแม่แต่เสียไปท่านหนึ่งแล้วเราไม่อยากให้คนที่เหลือเห็นเราเป็นทุกข์เราก็ไม่กล้าให้เขารู้เราก็ยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ ตัวความโดดเดี่ยวนี้ยิ่งทำให้ความทุกข์ของเราหนักหนาขึ้น ฉะนั้นการที่เราจะลดความรู้สึกโดดเดี่ยวลงได้เนี่ยเราจำเป็นต้องตระหนักว่าความทุกข์ที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้เนี่ย มนุษย์ทุกคนล้วนแล้วแต่ ต้องเผชิญหรืออาจจะเผชิญมาแล้วนะครับเพราะมันเป็นสากลที่ทุกคนต่างมีทุกข์ร่วมเหมือนกันในลักษณะของการต้องสูญเสียของรักคนรักไปนะครับความรู้สึกนี้ที่เรามองเห็นว่ามันเป็นลักษณะร่วมที่เป็นสากลของมนุษย์ทุกคนเนี่ย มันทำให้เราเห็นถึงความเชื่อมโยงแล้วลดความรู้สึกโดดเดี่ยวลงได้ และประการสุดท้ายก็คือ ตระหนักในความเป็นจริงของชีวิตมากขึ้นว่า ไม่ว่าเราจะชอบไม่ชอบ สิ่งต่างๆมันก็ยังคง ดำเนินไปในตามทางของมันซึ่งเราควบคุมไม่ได้โดยตรง ความตระหนักในเรื่องนี้ก็เหมือนกับความตระหนักในสัจธรรมของชีวิตนะครับ ดังนั้น จึงมี ผมจึงได้พูดไปว่าในการสูญเสียเนี่ยแม้มันจะเจ็บปวดแม้ไม่จะอยากจะไม่อยากยอมรับเนี่ย แต่เมื่อเราเรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับมันแล้วก็ให้มันผ่านไปจนกระทั่งเราไปถึงเป้าหมายสามอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ผมพูดไว้เนี่ยนะครับก็คือเราจดจำสิ่งดีๆมากกว่าความเจ็บปวดได้ เรายอมรับความจริงของความสูญเสียและเราปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากการสูญเสียนั้นได้ และเราเปิดพื้นที่ให้ความรู้สึกเป็นสุขได้ เดินกลับเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย ตรงนี้นะครับที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้น สิ่งที่เป็นเหตุการณ์ลบ ก็กลายเป็นประสบการณ์ที่เป็นบวก เมื่อเราเติบโตขึ้นและเรามองกลับไปด้วยความเข้าใจในชีวิตมากขึ้นครับ